หลังจากที่เขาผ่าตัดตอนนั้นนี่ท้อแท้สิ้นหวัง คิดว่าเจ้าของสิบ่รอด
ศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทอง ของจังหวัดมหาสารคาม บทบาทหน้าที่ก็รับเรื่องร้องเรียน ร้องทุกข์ให้คำปรึกษา กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกบทบาทหนึ่งก็เป็นเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค เพราะว่าสองหน่วยงานนี้ที่ทำงานร่วมกันครับครับการทำงานของศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองนี่มีอาสาสมัครที่ผ่านการอบรมครับ เป็นคนให้ข้อมูล ในพื้นที่คณะกรรมการศูนย์คุ้มครองสิทธินี่ก็เกิดมาจาก CG ครับที่ลงเพิ่นลงพื้นที่คลุกคลีอยู่กับพี่น้อง แล้วก็สิมองเห็นปัญหานี่ก็เลยเอามาปรึกษากับ ไอ้ศูนย์คุ้มครองสิทธิ์แล้วก็ลงไปซอยพี่น้องครับใน
สวัสดีครับ ผมนายชาญชัยนายจิต แต่ก่อนเป็นคนป่วยติดเตียงผ่าตัดโรคหัวใจครับเปลี่ยนลิ้นหัวใจไปสามลิ้น ที่ผมได้ไปรับการผ่าตัดหัวใจมาแล้ว เคสที่สองขึ้นมาก็ ผ่าตัดไส้ติ่งเนาะครับ แฮงยิ่งหนัก เพราะว่า ได้มากินยาละลายริ่มเลือด พอได้กินแล้วมีแผลอยู่หม่องใดนิดๆหน่อยๆนี่เลือดสิบ่หยุด หลังจากที่เขาผ่าตัดตอนนั้นนี่ท้อแท้สิ้นหวังบ่อยากเฮ็ดบ่อยากทำอิหยังแล้ว เพราะว่า คิดว่าเจ้าของสิบ่รอด ผมได้มีแรงใจจากครอบครัว เจ้าต้องสู้ เจ้าต้องอยู่ เจ้าต้องรอด
แฟนนี่คือสิสิขังตัวอยู่ในบ้านตลอดสองสองมื้อที่นี่มันเป็นการผิดปกติก็เลยหายสิบ่เซาดอกถ้าเป็นแบบนี้คือสิ้นหวังทุกอย่างคนอื่นเพิ่นมาให้กำลังใจเฮาก็ต้อง ให้กำลังใจให้เพิ่นว่าเฮาเนี่ยต้องหายให้ได้ที่กีนี่คือเป็นกำลังใจหลักเลยกำลังหลักเลยเด้ค่ะ คือเพิ่นสิเที่ยวมาเยี่ยมเยียนแล้วให้กำลังใจ แล้วก็บอกวิธีดูแลตนเอง
หลังจากนั้นผมก็ บำบัดตัวเองมานำแหน่แล้วก็ได้มา ปลูกต้นไม้ปลูกผัก หลังจากที่ปลูกพริก ปลูกตะไคร้ปลูกข่า ไทบ้านเพิ่นก็มาเห็นมันงามขอแหน่เด้อจักหน่อย ผมก็แต่มันหลายขึ้นหลายขึ้นก็เออลองเก็บไปแล้วลองไปขายเบิ่ง ไปขายห้าบาทสิบบาทก็พอได้อยู่บัดนี้แฟนก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวอันส่วนนี้สิเก็บไปขายดอกส่วนนี้กันไทบ้านไทเรือนเพิ่นอยู่ใกล้ๆเพิ่นอยากมาขอไปอยู่ไปกินก็จั่งให้เพิ่นไปนำอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนนี้ล่ะ เพื่อบำบัด ในจิตใจแล้วก็ในร่างกายของผม เพื่อว่าสิได้ออกกำลังกายไปนำเพื่อได้ถือบัวถือหยังไปหด เดี๋ยวนี้เริ่มสิ คิดว่าสิเต็มร้อยแล้วล่ะครับร่างกายของผมคันผู้ใดท้อแท้หันมาปลูกดอกไม้รดต้นไม้เบิ่งเด้อครับคือผมนี่ลองมาทำในจุดนี้เบิ่ง มันสิดีขึ้นอีหลีครับ